สวัสดีครับแฟนๆ Prostar Auto Car 88 นะครับผมวันนี้กลับมาอยู่ในช่วง ตรวจสภาพรถยนต์มือ 2 กับรถยนต์เข้าใหม่ของทาง Prostar Auto Car 88 นะครับ คันนี้เป็น Toyota C-HR 1.8 เบนซินตัวท็อปรุ่น Mild นะครับผม สีขาวประวัติรถนะครับผม รถมือเดียวมีประกันภัยชั้น 1 ยางปี 24 4 เส้นนะครับผมสัปดาห์ที่ 48 แล้วก็ได้สีเดิมรอบคันเลยนะคันนี้เนาะคันนี้สภาพสวยมากพร้อมใช้แล้วก็ประวัติศูนย์ทุกระยะนะครับ เดี๋ยว คันนี้มีชุดแต่งให้รอบคันด้วยอ่ะเดี๋ยวแอดมินจะรีวิวโครงสร้างนะครับผมโครงสร้างภายในภายนอกเล่มรถเครื่องยนต์ให้ทุกอย่างเลยนะครับผมโอเคไปดูกันเลยนะครับผมตั้งแต่ไฟหน้านะครับผมเป็นไฟหน้าโคมโปรเจคเตอร์เนาะ นี่โปรเจคเตอร์2ด้านนะครับเป็นไฟเดิมทั้ง2อันเลยนะ ชุดแต่งนะครับผมจะมีสะเก็ดหินบ้างนะเพราะว่าคันนี้ขายเดิมทั้งคันนะครับผมรถไม่เคยทำสีมาเลยเนาะ โอเควนมาด้านทางซ้ายนะครับผม ล้อเดิมนะครับล้อเดิมจากโรงงานเป็น two-tone เป็นสีดำปัดเงานะครับยางของดันล็อปเนาะ อันนี้ ปียางนะครับผม สัปดาห์ที่18ปี2024เนื้อยางยังอยู่ในสภาพนิ่มมากเนาะ หมายความว่าใช้งานได้อีกยาวนะครับ โอเคกระจกปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ตรงนี้ด้วยนะครับ ไล่มาที่น่ะหลังคานะครับ ไม่มีขี้นกขี้ยางไม้ยางมะตอยเนาะ สภาพภายนอกรอบคันก็สวยกริบเลยครับสวยกริบเลย เข้ากับชุดแต่งดำตัดแดงด้วยคันนี้ กันศาสตร์ของเดิมแท้จากโตโยต้านะครับ กุญแจคันนี้มีให้ดอกเดียวนะลูกค้าทำหายไปดอกหนึ่งนะครับ เปิดเข้าไปภายใน โอเค ไล่มาที่แผงประตูนะครับผม นี่ สวยกริบเลยดำตัด น้ำตาลเป็นเงาเงาเพชรๆแบบนี้ด้วยนะครับดูภายนอกก่อนนะครับ น็อตฝาประตูไม่เคยไขไม่เคยแกะนะครับผมลาเบลต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์เนาะคันนี้ก็เช็คระยะศูนย์เติมลมยางไนโตรเจนเนาะ ขอบประตูนะครับเม็ดอาร์คขอบประตูสวยงามกริบเลยเดิมๆทั้งคันแน่นอนคันนี้การันตีครับ รถสวย5ดาวเลยเข้ามาที่ภายในนะครับ พวงมาลัยเนาะไม่ลอกไม่ลายนะครับผม เบาะเป็นทรงสปอร์ตด้วยคันนี้นี่สวยกริบเลยไม่แตกไม่แตกไม่อะไรนะในส่วนของรุ่นท็อปก็จะมีดันหลังไฟฟ้าให้นะครับ เข้าไปภายในรถลองสตาร์ทดูเนาะดูเสียงเครื่องยนต์กันหน่อย โอเค รอบเครื่องนิ่งกริบเลยนะ ฝั่งซ้ายนะครับ หมายความว่าเครื่องยนต์อยู่ในสภาพ ดีมากคันนี้เนาะปลอดศูนย์ตอนนี้ผ่านการใช้งานมาที่ 170,651 นะครับ กับปี 2019 โอเค ทางซ้ายนะครับเป็น multifunction บวกลบเพิ่มเสียงลบเสียงเปลี่ยนเพลงอะไรอยู่ตรงนี้เนาะสั่งงานโหมดทางขวาก็จะเป็นในส่วนของทิปของการใช้งานเครื่องยนต์เนาะปรับซ้ายปรับขวาขึ้นตรงนี้นะครับผม พวงมาลัยหมุนซ้ายหมุนขวาไม่มีเสียงกึกกึกนะ ช่วงล่าง firm ครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์ หน้าจอ 7 นิ้วนะครับ ในส่วนในของรุ่นไมล์เรากดก่อน หน้าจอเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์นะ เวลาไปไหนเราก็เปิดเพลงผ่าน Spotify หรือ YouTube ได้เลยนะครับ มันก็จะดังขึ้นจอนะครับผม โอเค ไล่มา แอร์นะครับผม แอร์เป็นแอร์ออโต้เนาะแอร์ออโต้ปรับอิสระแยกซ้ายขวานะครับผม โอเค เกียร์ สั้นๆแบบนี้ สภาพหัวเกียร์ไม่มีลอกไม่มีรอยเนาะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ 7 speed CVT นะครับ ปรับมาที่ M หมายความว่าปรับเป็น manual นะครับ บวกดันขึ้นลบถอยลง เราใช้ในกรณีขึ้นเขาลงเขานะ เราจอดที่ P เราจะมา N เราก็ต้องกดตรงนี้นะครับ รุ่นไมล์รุ่นมิดเนี่ย เป็นรุ่นท็อป มันก็จะได้เบรกมือไฟฟ้า มีออโต้โฮให้ด้วยเนาะที่วางแก้วมี ทางตรงกลางจะมีข้างหน้ากับข้างหลังนะครับ ที่พักแขนหนังอยู่ในสภาพสวยงามสมบูรณ์นะครับผมเราเปิดเข้ามาภายใน ไม่มีอะไร โอเค ในส่วนของเพดานพลาสติกหุ้มเนี่ย ยังมาของเดิมโรงงานนะ ลูกเจ้าของเก่า รักษารถดีมากกริบเลย โอเค เปิดเข้ามาดูในลิ้นชัก ประกันภัยชั้นหนึ่งของธนชาตนะครับ book service ต่างๆ ทุกอย่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ก็ใครได้ไป แอดมินบอกได้เลยว่าคันนี้โคตรสวยนะ 5 ดาวเลย โอเค ตรวจสอบเล่มกันนะ เปิดผ่านๆเพราะว่าพี่เขาให้ปิดชื่อลูกค้าเก่าไว้นะครับ นี้ก็ รถมือเดียว นะครับ ฮะ ลูกค้าซื้ออะไร อ๋อ ผ่านโตโยต้าลิสซิ่ง ลูกค้ามือเดียว หน้านี้ก็ไม่มีแล้ว ไปดูในส่วนของหน้าเสียภาษี 16 16 นะครับ 16 ก็ปี 69 18 ผ่อนหมดโตโยต้าลิสซิ่งโอน ไม่มีกับสี เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเกียร์ เจอซาก อะไรทั้งนั้นก็แล้วแต่ หมายความว่าเล่มโคตรสวยอันนี้ การตี 5 ดาวคันนี้ได้เลยนะ โอเค อ่ะ ตรวจสอบพวงมาลัยแล้ว เครื่องยนต์แล้วลองกระจกบ้าง กระจกใช้งานได้ปกติทั้ง 4 บาน นะครับ นะครับเห็นไหมเอ่ย โอเค ไฟฟ้าใช้งานปรับ ปกตินะ ถ้าเราจะมา หมุนขวา นี่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดจะได้สบายใจนะครับเพราะว่าทุกอย่างใช้งานได้ปกติเนาะ รีวิวแบบนี้ ที่ไหนจะทำ มีที่นี่ที่เดียวแหละกับแอดมินหนุ่มเนี่ยแหละเพราะเราขาย ชัดเจนตรงไปตรงมานะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของแถว2กัน โอเค ตอนออกนะครับ กระจกเดิมนะครับต้องเป็นโตโยต้านะโลโก้โตโยต้าทุกบานนะครับโลโก้โตโยต้าทุกบาน แถว2นี่ให้ดูสภาพสี สะเก็ดหินยังไม่มีเลยคันนี้โอ้โห เขาใช้รถได้สวยสวยงามมากดูแลดีมากเลย นี่ ก็ทางร้านนะครับ เป็นรถที่ตีเทิร์นโชว์รูมนะซื้อมือเจ้าของทุกคันนะครับลูกค้าดูได้ทางหน้าเพจได้เลยนะวันรับเข้า นะครับทุกอย่างชัดเจนตั้งแต่วันรับเข้าเลยเนาะ เบาะแถว2อยู่ในสภาพสวยกริบเลย พรมของเดิมโรงงานนะครับพรมหนัง เพดานก็ไม่มีอะไรเนาะ โอเคไปดูท้ายรถกันเลยดีกว่า ก่อนไปท้ายรถตรวจสอบสภาพล้อแม็กก่อน นี่ สวยกริบนะไม่มีขูดไม่มีอะไรนะครับหนักๆมาไม่มีเลย โอเคในส่วนของท้ายรถนะครับมีชุดแต่งให้รอบคันของ GT นะออกท่อคู่แต่เป็นท่อหลอกเนาะ มีเซ็นเซอร์ท้ายให้4จุดมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ เปิดท้ายเรากดตรงนี้นะ โอเค ท้ายรถเนี่ย5ประตูดูยังไง แอดมินดูข้างบนก่อนเนาะ ตรวจสอบไล่มาที่น็อตฝากระโปรงนะฝั่งขวาฝั่งซ้ายไม่มีรอยไขรอยแกะนะสีมันต้องเท่ากัน1 2 3รอยแกะก็จะแกะหัวน็อตเนี่ยเวลาชนท้ายมาแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าชนหนักดูยังไงเดี๋ยวสอนอ่ะ โอเค เราบอกกันดีกว่าเราแชร์ความรู้กันเนาะโอเคเม็ดอาร์คเม็ดอะไรนะครับนี่สีเดิมแบบนี้ไม่มีพ่นเนาะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งขวาเป็นไงนี่ เหมือนกันนะครับหมายความว่าคันนี้ไม่มีโดนท้ายหนักมานะ ท้ายรถก็จะมี เขาเรียกว่าถาดท้ายเป็นพรมกระดุมมาให้นะครับอยู่ในสภาพสวยกริบเลยนี่โอ้เหมือนของใหม่อะ feel ของใหม่เลย โอเค อ่ะ แม่แรงยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ อันนี้หมายความว่าไงรู้ไหมไอกระปุกเนี้ยเป็นตัวเติมลมยางฉุกเฉินหมายความว่าลูกค้า ไม่ได้ใช้งานก็คือยางมันไม่แตกนั่นเองเนาะ ท้ายรถนะครับ ให้มันติดอะไรอ่ะแป๊บนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาไม่เป็นไร เอาเท่าที่ดูได้แล้วกันเนาะ นี่ ให้ดูตรงนี้ก็ได้อ่ะ ไอ้ครีมแบบนี้หมายความว่ายาแนวเดิมโรงงานนะครับผมไม่มีรอยพ่นรอยอะไรเนาะก็ รถเดิมครับการันตี ก็มาดูในส่วนของช่วงล่างนะครับผมไม่มีสนิมอะไรต่างๆนะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับเข้ามาดูรถก็จะได้เทสรถด้วยนะข้างในตลาดเนี่ยสนะก็จะมีที่เทสข้างในบริเวณกว้างนะ เอาให้ชอบแล้วค่อยซื้อแล้วค่อยคุยราคานะครับผม นี่ ยางเติมลมยางไนโตรเจนล้อไม่มีขูดไม่มีอะไรนะครับ เปิดมาในส่วนของประตูหลัง สวยกิฟสวยเดิม โอเค โลโก้โตโยต้านะครับ แผงประตูต่างๆสวยกริบเลย โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้ากัน โอเคตรวจสอบโครงสร้างด้านหน้ากันนะครับ ไล่มาที่ฝากระโปรงเลยนะ โลโก้มก. ลาเบลต่างๆทุกอย่างอยู่ครบนะครับอยู่ครบอยู่ครบ ไล่มาที่โลโก้โตโยต้าที่ฝากระโปรงน็อตฝากระโปรงไม่มีถอดไม่มีไขนะเราดูด้านในด้วยเนาะอย่าลืมนะครับ เบ้าโช้คต่างๆเม็ดอาร์คทุกอย่างสวยงามสมบูรณ์เนาะ ด้านหน้านะครับ เห็นไหมน็อตด้านในเนี่ยน็อตคันหน้าตัวนี้สำคัญมากนะถ้ามีชนหน้าน็อตตัวนี้ต้องไขเนาะแล้วก็ไอเหล็กพวกนี้มันจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก แต่เนี้ยไม่มีเลยนะแน่นปึ๊กหมายความว่าหน้าเดิม 100% นะครับ โอเค ทางร้านก็เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับกรองแอร์กรองอากาศกรองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้เสร็จทุกอย่าง โอเคแอดมินเปิดราคาเลยนะครับ ครับผมสำหรับ Toyota CHR 1.8 เบนซินรุ่นท็อปปี 2019 สีขาวมุกคันนี้นะครับทางร้านขอเปิดราคาที่ 459,000 บาทนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนประมาณ 8,000 กว่าบาท ซื้อสดขับรถกลับได้ทันทีนะเล่มพร้อมประกันภัยพร้อมยางใหม่ รถเดิมเนี่ยสตาร์ทอยู่นะเห็นกันเลยนะ ขับ ไปถึงไหนก็ได้หรือจะให้ใส่รถ slide on ไปส่งก็ได้นะครับ กรณีอยู่ไกลเนาะ ลูกค้าที่อยากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมโทรมาได้ที่เบอร์ 0842028448 หาแอดมินหนุ่มนะหรือถ้าเป็นไฟแนนซ์ก็หาน้องข้าวฟ่างได้เลยนะ 0802093130 นะครับร้านเปิดทุกวันนะครับอยู่ที่บางบัวทองนนทบุรี สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมจนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะแล้วพบกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ